ครับสวัสดีครับนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ไม่มีไก่หนุ่มๆนะครับ บ้านป้าบ้านลูกฟาร์มนะครับบ้านลุงก็ ยังไม่มีที่ว่าตัวไหนเป็นหนุ่มๆนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็5 เดือนครับ 4-5 เดือน เหมือนกันครับ นี่ อันนี้ลูกไก่ที่จับออกมาจากล็อกนะครับ ก็บางส่วนก็มี พี่ๆ FC นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ทยอยไปนะครับแล้วก็ พอได้อายุนะครับผมก็ เอามาปล่อยไว้ เล้านี้นะครับเนี่ยนะครับ ปล่อยเกือบ20 ตัวนะครับ ก็อายุนะครับที่จะปล่อยได้ก็คือ2 เดือนนะครับ2 เดือน3 เดือนนะครับ นี่ สวยนะครับมีตัวนี้ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ครับ ลูกไก่ผมนะครับไม่มีเหงาเศร้าซึมนะครับแข็งแรงทุกตัวนะครับ แล้วก็กิน แต่ข้าวเปลือกนะครับนี่ ออกข้างนอกนะครับ กินข้าวเปลือก 100% นะครับ อันนู้น คอกหนึ่งก็ อนุบาลได้ประมาณ3 วันครับมาปล่อยเลยครับ เพราะว่าคอก อนุบาลเต็มนะครับ ปล่อยโอเพ่นเลยครับ <laughs> ก็รอดก็เอาที่รอดครับ นี่ ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นลูกพ่อจรวดนะครับแล้วก็จะมี หลากหลายแม่นะครับ แต่จะเป็นพ่อเดียวกันหมดเลยครับก็คือพ่อจรวดนะครับเนี่ยนะครับ ลูกพ่อจรวดทั้งนั้นเลยครับ บางตัวก็จะเป็นสาย แม่เป็นแม่เทาดอกไม้ไฟนะครับ เป็นแม่พันธุ์หลักของลูกแสนชัยนะครับ เป็นแม่หลัก อะไรเงี้ยครับ ก็รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ตอนที่อยู่ ในคอกอนุบาลนะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC นะครับ ก็ จับจองกันไปหลาย หลายคู่นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ก็อย่างรุ่นนี้นะ ประมาณ3 เดือนนะครับ ก็ 15ใบแดงนะครับ รวมเบาะนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะ ส่วน พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ ชอบ ตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ก็20ใบแดงนะครับ20ใบแดงนะครับ ก็จะ รวมค่าเบาะนะครับ นี่ครับมีแต่รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ ก็มีดูๆ2ตัวนะครับคอกนี้นะครับ นี่ครับสีดูๆนะครับ รอย บ่าถกๆนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับเขามาลองยุดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวนะ ส่วนตัวนู้นจะเป็นเหลืองหางขาวนะครับ ต่อไปแน่ๆครับ ต่อไปแน่ๆนะครับเหลืองหางขาวแน่ๆนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเขียวนะครับ ตัวนี้นะฮะเนี่ยบาถกๆเหมือนตัวนี้ครับ ก็คือ เขาลองวิชากันก่อนหน้านี้นะครับ บ่า สะเก็ดพึ่งร่อนนะครับ ส่วนข้างในเป็นพ่อจรวดนะครับพ่อจรวดนะครับ ผมเลี้ยงธรรมชาตินะครับเลี้ยงธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เลี้ยงธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ปล่อยผสมธรรมชาติเป็นหลักนะครับ มาดูตัวนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ7 เดือนนิดๆนะครับมาลอย ทางภาคเหนือนะครับ แต่ ตามโครงเขานะ ถ้าเกิดว่าเขาเต็มร่างเขาจะได้ประมาณสัก2.5 โลนะครับ แต่ตอนนี้ยังคงยังไม่ถึงนะครับ เห็นสีแดงๆแบบนี้ตัวเมียไม่ใช่พม่านะครับ ตัวนี้เป็นเชิงนะครับ แต่มีเชื้อสาย พ่อญี่ปุ่นนะครับ สีแดงนะก็เลยออกมาเป็น แดงๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวที่ผมรักที่สุดเลยครับเนี่ยในรอบ ปีนี้เลยนะ เพราะว่า ปีนี้ยังไม่เคยมีตัวรักนะครับมีตัวนี้คือตัวรักนะ ก็ยัง นี่เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับถ่ายไกลๆนะครับซูมอาจจะแตกนิดนึงนะครับ นี่ แม่ ตัวนี้ติดตัวเมียอยู่หลังบ้านนะครับผมก็ปล่อยติดนะเพราะว่า จะให้ลูกไว้สักหน่อยครับ มันจะหนีไปไหนวะ นี่ครับตัวนี้ออก เป็นแบบ ด่างๆเหลืองๆนะครับ หย่อมกะนะทั่วตัวนะครับ แม่ หนีกันแล้วเกิน เดี๋ยวพาไปดูใกล้นะครับ ดูระดับนี้แล้วกันครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ ผมรักมากนะครับตัวนี้นะครับ แม่นะครับแม่เป็นลูกสาวพ่อสัญชัยนะครับแม่เขานะ ตัวที่ให้ลูกมีผลงานเลยครับ แล้วก็ พ่อเป็นพ่อจรวดนะครับตัวนี้นะ แล้วตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่ครบเครื่องนะครับ เป็นไก่ที่ชนสนิทนะครับ ชนสนิทนะครับแล้วมีบ่าเสริมนะครับ ชนแบบพนัสแท้ๆนะครับ ตัวนี้ชนสนิทมากนะครับล็อกทับหลุดปุ๊บเข้าปีกนะครับ ขึ้นมาประกบนะครับมีบ่าเสริมนะครับแล้วก็ เป็นไก่ที่ เชิงแบบครบอาวุธนะครับคือเชิง จัดจ้านนะครับแล้วก็เบอร์แข้ง ตัวนี้จะตีแบบ slow slow นะครับตัวนี้นะ ก็ผม อุ้มออกไปนะครับก็เอาไป ในชมรมนะครับก็ ใช้ได้เลยครับ พูดเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าในนี้มัน ผิดกฎผู้ชุมนุมนะครับ พูดเยอะก็จะ โดน กฎผู้ชุมนุมนะครับ ปิดช่องอีกครับ แต่ตัวนี้โครงสร้างกลางๆนะครับไม่ถึงกับโตแล้วไม่ถึงกับเล็กนะครับ เป็นไก่ที่ประมาณนะครับ 2.5 2.6 นะครับ เป็นไก่ ประมาณนี้นะครับ เป็นโครงประมาณนี้นะครับ 2.5 2.6 นะครับ ต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะ เป็นไก่เบ็ดกลางๆครับ ติดตัวเมียอยู่หลังบ้านครับ ตัวเมียที่ติดก็จะเป็นลูกพ่อหมูบนะครับพ่อหมูบนะครับพ่อหมูบวงคอนะครับ วงคอนะครับแล้วก็เป็น สาย พ่อตัวเก่าก็คือพ่อทุเรียนคสชนะครับ แม่ปากก๋อยนะครับ ตัวนี้ก็ใน ชมรมก็มีคนชอบหลายคนแต่ก็ไม่ได้ ไปไหนนะครับเพราะยังหวงอยู่นะครับ นี่ ของผมดีอย่างนะครับกระเบื้อง สูงแค่1.20 เมตรนะครับแต่ไก่เขาก็ไม่โดดออกไปนะครับ ถ้าโดดออกไปนี่เรียบร้อยนะครับหายแน่นอน อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับบริเวณปล่อยไก่หลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นเล้าแกะเก่านะครับ แล้วผมก็ พอแกะไม่ได้เลี้ยงนะครับผมก็ มาให้ไก่นอนนะครับแทนนะครับเนี่ยไก่ก็จะเข้าไปนอนในเล้านี้หลายตัวนะครับ กลางคืนนะ ครับ นี่ครับผมทำไว้ก็คือเอาวัสดุเหลือใช้นะครับ มาทำนะครับในสังกะสีเก่าๆแล้วก็ เอาตะข่ายมาล้อมหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ไม่เน้นหรูหราอะไรนะครับเพราะว่าเรา เป็นฟาร์มเล็กนะครับเราเป็นซุ้มน้อยๆนะครับต้องทำแบบประหยัดประหยัดนะครับ แต่ใช้งานได้จริงครับ พื้นที่เพาะไก่แปลงนี้2 ไร่นะครับ2 ไร่นะครับ2 ไร่ เต็มๆเลยนะครับ เนี่ยตัดหญ้าเลี่ยมหมดครับ อันนี้ต้นสนนะครับปลูกไว้ บังลมนะครับ บังลม เอาไว้กันแดดเวลาบ่ายเลยครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ นี่นะครับทางนี้นะคือทิศตะวันตกนะ ส่วนข้างหน้าของผมนะครับข้างหน้านะครับคือทิศตะวันตกนะครับ ส่วนข้างหลังผมก็คือทิศตะวันออกนะครับนี่ พอต้นนี้เขาโตมานะครับสูงนะครับ เขาก็จะบังแดดช่วงบ่ายนะครับ อันนี้จากพื้นดินก็ประมาณ2 เมตรกว่านะครับ นี่ครับเป็นสน นี่ครับ เนี่ยครับ สนอะไรเขาเรียกสนอะไรสนทะเลนะครับ ลูกเขาจะเป็นแบบเม็ดเม็ดแข็งๆนะครับเม็ดคล้ายๆเม็ดทุเรียนนะครับ ไม่ใช่สนปฏิพัทธ์สนใช้สนแบบ ที่เขาปลูก อย่างนั้นนะครับ อันนี้จะ โตช้ากว่าสนปฏิพัทธ์นะครับ สนทะเลจะโตช้ากว่าแต่ว่าเนื้อไม้เขาแข็งกว่านะครับ เนื้อไม้เขาแข็งกว่าแข็งกว่าแล้วก็ ค่อนข้างที่จะทนทานกว่านะครับ ผมก็เลยตอนกิ่งนะครับเนี่ยที่เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้ครับผมตอนกิ่งกันนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือตอนจากแขนงของเขาครับต้นแม่ต้นนี้นะครับตอนมาแล้วก็ เอามา ปลูกนะครับ ตอน20 วันนะครับก็มีรากแดงๆ ออกมานะครับสนนี่รากจะแดงๆนะ ผมก็เพิ่งจะทำครั้งแรกนะครับผมก็ดูใน YouTube มานะครับ ผมเห็นก็ตอนสนกันนะผมก็ลองตอนบ้างนะครับตอนเหมือนมะนาวเลยครับ แล้วก็รากเขาจะแดงๆนะครับ พอมีราก นะครับ พอสมควรแล้วก็ ตัดลงดินเลยครับ แล้วเราก็ขยันรดน้ำเอาหน่อยครับ อย่างเดือนแรกนะเรารดน้ำทุกวันเลยครับวันทุกวันทุกวันนะครับ พอเดือน2แล้วก็ ขยับนะครับวันหนึ่งนะครับ ลด เว้น2 วันแล้วก็ลดทีนึงนะ พอเข้าหน้าฝนเมื่อไหร่นะปล่อยเลยครับ ปล่อยปุ๊บนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลนะครับอันนี้คือ ปลูกตอนต้นปีนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยโตถึงขนาดนี้นะครับ ผมว่าจะ จริงๆมันมีหลายต้นนะมันมี เป็นแถวเลยครับตอนนี้ ตัดหญ้าไปโดนนะครับต้นขาดนะครับพอต้นขาดเขาไม่แตกเลยนะตายเลยครับ ไม่เหมือนยูคาถ้ายูคาตัดโดนเนี่ยนะครับ เขาจะแตกนะครับแต่สนนี่ ไม่แตกนะครับตายเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้นใหญ่ไม่แน่อาจจะแตกนะครับแต่ต้นเขาเล็กเขาเลยไม่แตกนะครับ อันนี้ก็ตะเคียนอันนี้ตะเคียนนะครับเนี่ยนะครับ ต้นตะเคียนนะครับ เอาไว้ล่มไก่นะครับ โอเคนะครับครับผม ยังไงติดต่อพูดคุยก็ทักนะครับ ไลน์มานะครับเอ้ยไม่ใช่ไลน์ ติดต่อใต้ข้อความมานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ แปะลิงก์ให้ช่องทางที่สะดวกนะครับ แล้วก็ ติดต่อทำธุระยังไงก็ ให้ ชัวร์ก็คือให้วิดีโอคอลคุยกันก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมัน จะเป็นซุ้มเล็กซุ้มใหญ่นะครับมันหลอกลวงหมดนะ เราต้องระวังนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ